โอเคนะครับเพื่อนๆก็ กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เสียเซลล์เลยนะครับ หายไปหลายวันไม่เป็นไรนะครับ ก็ ทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ไอ สำหรับใครที่เริ่มตั้งแต่วันแรกนะครับ กิจกรรมวันแรกนะครับ ถ้าถ้ามาถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดแล้ว ก็เปิดเลเวลมาได้ถึงสามสิบสองเลเวลเลยนะครับ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวสามสิบสองแล้ว อีก เอาง่ายๆเลยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ใกล้จะถึงเป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายของเราก็คือตั๋วใบนี้นะครับ นะ ไม่ต้องเติมนะครับ นะ อันนี้ไม่ใช่คาไม่ไม่ใช่คาฟ้านะครับ ไม่ต้องเติมนะ แค่เราล็อกอินทุกวันก็ ล็อกอินกิจกรรมทุกวันก็ได้แล้ว นะครับ ไม่แน่นะ อาจอาจตัวเด็กอาจได้ด้วยนะครับ ลองดูนะ ลองดู ส่วน ส่วนตั๋วบวกสิบห้าฝั่งขวาตัวนี้ ทำยังไงนะครับ ถึงจะคุ้มสุดสำหรับ สำหรับผมไม่ใช่สายวอนะ ถ้าเป็นสายวอก็เอาไปบวกพวก พวกหลังหลังพวกเนี้ยเนี่ยหลังพวกนี้ได้นะครับ เห็นไหม ถ้าสำหรับสายวอนะครับ พวกพระพวกอะไรนะครับ หรือจะเก็บไปบวกอันนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็คือนี่ผมเอามาย่อย เพื่อแลกการ์ดใบนี้นะครับ เห็นไหม พันห้าร้อย เอ็ม หรือเพื่อนจะเรียกแลกสาขีก็ได้นะครับ แล้วเราจะแลกยังไงนะครับ นี่ นี่คือไอ้นี่ให้เราเปิดดูนะครับ อ่า เปิดดูของในสมุดของเรามีตัวไหนบ้าง นี่เอาออกมาหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหม นี่ของที่อยู่ในสมุด เราสามารถเอาออกมาได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปในสมุดดู เอาออกมาให้หมดนะครับ แล้วคำนวณดีๆนะครับ นะ วันนี้ผมจะมาคำนวณให้เพื่อนได้ดูด้วย ถ้าคำนวณไม่ได้ไม่ถึงก็ไม่ต้องแลกนะครับ เก็บไว้ดีกว่า แต่แต่ถ้าถึงก็แลกไปนะครับ สองร้อยกว่าเลยนะ โหดมาก จะได้ไหมเนี่ย อยู่ไหนเลยเพื่อน น่าจะมีอันนี้กับมันจะมีอีกอันหนึ่งอะที่มีมังกรไฟนะครับนะที่แลกได้ นอกนั้นก็จะ นอกนั้นผมถอดออกมาหมดแล้ว แล้วไปแลกมันมันได้เป็นตั๋วส้มเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นใน พวกนี้นะ มันจะได้เป็นตั๋วส้มอะ แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกิจกรรมมันเห็นไหม นี่เอาออกไปหมดเลยครับ แล้ว เอ ที เค ผมจะหายไปเยอะไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อ เพื่อเอ็มทำได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม เอาออกไปดู น่าจะไม่ใช่นะผมว่า เอ็มหายไปเยอะไหม โอ้โห ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่ วิ- วิธีย่อยก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เสื้อผ้าใหม่ล่าสุด ปึ๊บ เห็นไหม แลกรับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ละ นี่เห็นไหม ตัวเนี้ยมันจะขึ้นเป็นตั๋วส้ม แล้วก็ไม่เอา ก็ฝากไว้เหมือนเดิม เมื่อผมแลกหมดนะ มันจะได้เท่าไหร่อะ มาดูกัน ปึ๊บ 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 เอาออกไว้อันหนึ่ง เพื่อเอาไปบวก ส่วนหัวบวกสิบห้า ออกอันหนึ่ง ผมจะได้มาเจ็ดสิบสอง นะครับ เฮ้ย ไม่พอครับ ไม่พอ เจ็ดสิบสอง เมื่อ เมื่อบวกสิบห้า เราจะได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะคูณให้เพื่อนๆได้ดู เอาเจ็ดสิบสองตั้ง บวก เมื่อเราเอาตัวนี้บวกสิบห้า เราจะได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เองครับ แล้วบวกอีกหก อ่ะ ผมมีอยู่อีกหก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวกอีกหก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไม่พอครับ โอ้โห มันสองร้อยยี่สิบแปดอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ ขาดอีกนิดเดียวครับ เสียดายมาก ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ สองสองแปดนะ ขาดอีกสามสิบ เอ็ดเค เอ้ย ไม่พอนะครับ <laughs> ขาดอีกสามสิบเลยนะครับ เซ็งจัดอ่ะ เฮ้ย แล้วผม ถ้าผมเอาอันนี้มาย่อยล่ะ ขาดอีกสามสิบไม่น่าได้ ไม่น่าได้ครับ ไม่น่าได้ เซ็งเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วก็เก็บไว้ รออันอื่น ขาดตั้งสามสิบอัน เราต้องคำนวณดีๆนะครับ อันนี้ก็คือผมมาบอกเพื่อนๆคำนวณแล้ว ก็คือถ้าเราบวกสิบห้า ถ้าเราบวกสิบห้า เราจะได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะ คิดดีๆนะครับ ผมก็ได้เปิด กาชามาใหม่แล้วครับวันนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ นี่กาชามาใหม่ เห็นไหม เพนสิบหกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเพนนี้โหดมากสำหรับสายเวทนะครับ ผมบอกเลยคาถาไอตัวนี้นี่ทำมาเพื่อไออาชีพใหม่เลยแน่เลยนะครับ เดือนนี้นะ น่าจะวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้แหละครับ เป็นอาชีพมาใหม่สองตัวนะครับ นะ แล้วเป็นอาชีพ limited นะครับ ไม่มี swift นะ ต้องเติมเท่านั้น พวกนี้ก็ธรรมดาทั่วไปนะ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ตัวนี้มันดีมาก นะ เนี่ยเพนบวกสิบสอง และก็ทับซ้อนอีกสอง ก็ก็เป็นบวก ก็เป็นเพนสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วิ่งไวอีกสามนะครับ แต่เราไม่ใช่สายเวทนะ ผมเป็นสายกายก็ฝากสมุดไปปึ้ม ตอนนี้แฟร์ผมเท่าไหร่ละ ร้อยหกสิบสี่ ถ้าเป็น เอ็ม เอ ที ร้อยหกสิบห้า มาไกลแล้วครับตัวนี้ อดใจรออีกนิดนะครับ บวกสิบห้าเรากำลังจะได้แล้ว มันเพิ่งผ่านไปแค่หกวันเองนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าผ่าน มันจะมีไอ้ให้เรากดอะอยู่ไหนอะ กดเป็นวันนะครับ เนี่ยพวกนี้มันก็จะแจกเราด้วยนะครับ เราก็รอรับกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงเลเวลสามสิบสองแล้ว สำหรับใครที่เก็บมาตั้งแต่แรกนะครับ อีกแป๊บเดียวผมบอกเลยแป๊บเดียวไม่เกินสองอาทิตย์ก็น่าจะได้บวกตั๋วบวกสิบห้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อุตส่าห์ผมเตรียมเอ็มไว้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร รออีกสอง สอง สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ได้ ผมรอได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าตั๋วบวกสิบห้าฝั่งขวานี่เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ